วิเคราะห์บอลวันเสาร์ที่ 1 มกราคม พศ 2565 นะครับ คู่แรกครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup นัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ ก็เป็นทีมชาติไทยนะครับ เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนาม The National Stadium นะครับ เตะกันในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้เรามาดูสถิติกันสักหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะได้ 7 ครั้งเสมอกันไป 1 ครั้ง แล้วก็เป็นอินโดนีเซียครับเอาชนะได้ 2 ครั้งครับ โดยที่เกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ไทยนะครับเอาชนะอินโดไปในรอบชิงนัดแรกด้วยสกอร์ 4-0 นะครับและเรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งไทยนะครับเอาชนะได้ 6 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรียกได้ว่าผลงานของไทยในช่วงหลังนี้ผลงานดูดีอย่างมากเลยนะครับส่วนอินโดนีเซียครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากทีมชาติไทยนะครับก็รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีเจ้าบอยครับฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับก็ได้รับบาดเจ็บจากเกมก่อนหน้านี้นะครับเป็นเกมที่เจอกับเวียดนามในรอบรองแล้วก็คาดว่าจะพักยาวถึง 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับและที่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมก็จะเป็นเอเลสดอเลาะนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าทีมชาติไทยนะครับจะสลับเปลี่ยนผู้เล่นจากเกมที่แล้วนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่จะยึดแกนหลักตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ชนาธิปสรงกระสินธ์หรือธีรศิลป์แดงดานะครับก็ยังเป็นแกนหลักในชุดนี้นะครับแล้วก็เกมนี้จะมีข่าวดีตรงที่ว่าจะได้เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันครับกลับมาเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เกมที่แล้วโดนแบนไปนะครับส่วนฝั่งอินโดนีเซียนะครับความพร้อมในวันนี้ก็ค่อนข้างจะ full team เลยนะครับจะได้แบ็กซ้ายตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากเกมไปแล้วเกมวันนี้จะได้ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับโดยวันนี้นะครับผมคาดว่าอินโดนีเซียนะครับจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะยิงประตูทีมชาติไทยให้ได้นะครับโดยคาดว่าอินโดนีเซียจะเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับส่วน line up ของทั้ง2ทีมนะครับผมต้องขอให้เช็คก่อนลงสนามนะครับเนื่องจากทั้ง2ทีมน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับคู่นี้ครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเราได้เห็นกันไปบ้างแล้วสำหรับฟอร์มการเล่นในเกมแรกนะครับซึ่งทีมชาติไทยดูเหนือกว่าทุกมิติเลยนะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าทีมชาติไทยนะครับน่าจะ rotation เปลี่ยนตัวผู้เล่นจากชุดที่แล้วนะครับจะใช้ผู้เล่นหน้าใหม่ลงเล่นในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแนวรุกอย่างสุภชัยใจเด็ดอาจจะได้รับโอกาสลงเล่นในวันนี้นะครับส่วนฝั่งอินโดนีเซียนะครับก็ไม่มีอะไรจะเสียจริงครับในเกมวันนี้คาดว่าอินโดนีเซียนะครับจะเปิดเกมรุกบุกใส่ตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับโดยผมมองว่าวันนี้ทีมชาติไทยนะครับจะเล่นแบบรัดกุมนะครับมีโอกาสมีจังหวะถึงจะเข้าทำจะเน้นการเคาะบอลเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้การ counter attack ที่แม่นยำของทีมชาติไทยนะครับและก็อาศัยความเฉียบคมของผู้เล่นในรุกเนี่ยปิดเกมในวันนี้นะครับ rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมชาติไทยต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับจะเข้าทางทีมชาติไทยอีกหนึ่งเกมนะครับ ซึ่งเกมวันนี้ผมมองว่ามาโนโพกิ้งน่าจะวางแผน counter attack นะครับ แล้วก็ให้ลูกทีมเล่นแบบรัดกุมนะฮะ และจาก rate ราคานี้นะครับผมมองว่าทีเด็ดทีขาดของฝั่งทีมชาติไทยดูดีกว่านะครับ และมีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งคู่นี้ผมขอมองไว้ที่ทีมชาติไทยย้ำชัยชนะได้อีกครั้งฟันธง ไปที่คู่ที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับเตะกันที่สนามเอมิเรตสเตเดียมนะครับเรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่4ครับแข่งไปแล้ว19นัดชนะ11เสมอ2แพ้ไป6เกมยิงได้32เสียไป23ประตูมีอยู่35คะแนนครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งไปแล้ว20นัดชนะ16เสมอ2แพ้ไป2เกมยิงได้51เสียไป12ประตูมีอยู่50คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปนะครับ10นัดหลังสุดเป็นอาร์เซนอลครับเก็บชัยชนะได้1ครั้งแล้วก็เป็นแมนซิตี้ฮะเอาชนะได้ถึง9ครั้งเลยทีเดียวนะครับเรามาดูฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้7นัดแล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะนอริชมาได้5-0ครับส่วนแมนซิตี้นะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้9นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่แมนซีนะครับบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดมาได้1-0ครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่1รายก็จะเป็นซาเอตโกลาซินักนะครับแล้วก็จะมีผู้เล่นอยู่4คนนะครับที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะเป็นทาคิโร่โทมิยาสุซิดิกซัวเรสแอชลีย์เมเลนนายแล้วก็คาลัมแชมเบอร์นะครับโดยที่ปีแอร์โอเมริกโอบาเมยองนะครับก็ยังไม่มีชื่อในเกมวันนี้เช่นเดิมครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอาร์เตต้านะครับจะวางระบบ 4-4-1-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอรอนแรมเดลครับ แนวรับ4คนนะครับเริ่มจากฝั่งขวาวันนี้คาดว่าจะวางเบนไว้ที่เล่นเป็นฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นคีแลนเทนี่คู่เซนเตอร์ฮับครับจะใช้กาเบรียลมากันเยสจับคู่กับล็อบโฮลดิ้งครับ กลาง4คนนะครับวันนี้จะใช้กันชาก้าเล่นตรงกลางคู่กับทอมัสปาเต้ครับแล้วก็ริมเส้นก็จะมีบูเยโกซาก้ากับเอมิลสมิธโลนะครับโดยที่หน้าต่ำวันนี้จะเป็นมาร์ตินโอเดกาดหน้าเป้าวันนี้ก็จะใช้อเล็กซองเดลากาเซตลงหน้าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนแมนซิตี้นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีนะครับก็จะเป็นไคลวอลเกอร์ที่กำลังเรียกความฟิตอยู่นะครับส่วนในรายของเบนจามินเมนดี้ก็ อยู่ในช่วงติดโทษคดีอยู่นะครับ2รายที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโรดี้กับจอห์นสโตนนะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่าเป๊ปกัวร์ดิโอลาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นเอลิซอนโมราเอสแนวรับ4คนครับฝั่งขวาก็จะเป็นชาวกันเซโลฝั่งซ้ายก็จะเป็นชินเชนโก้นะครับคู่เซนเตอร์ฮับวันนี้จะใช้ลูเบนดิอาสจับคู่กับอเมริกลาป็อกนะครับ กลาง3คนครับวันนี้จะใช้เฟร์นันดินโยเควินเดอะบอยแล้วก็อีคายกุนกันครับ3ประสานในด้านหน้าวันนี้นะครับจะใช้ลาฮิมสเตอร์ลิงแบร์นาโดซิลวาแล้วก็ริยัสมาเลสนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่ฟอร์มทั้ง 2 ทีมนะครับค่อนข้างจะร้อนแรงทั้งคู่เลยนะครับ ทั้ง 2 ทีมนะครับมีผลงาน 5 เกมหลังสุดค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้ 5 เกมที่ผ่านมาสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 5 นัดรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ยิงประตูใส่คู่แข่งได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะครับโดยฝั่งอาร์เซนอลนะครับจาก 5 เกมนะครับยิงใส่คู่แข่งไปได้ถึง 20 ประตูเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเกมรุกค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็โหดเป็นอย่างมากนะครับส่วนฝั่งแมนซิตี้นะครับ 5 เกมหลังสุดยิงใส่คู่แข่งไปถึง 19 ลูกนะครับเรียกได้ว่าผลงานไม่ต่างกันเลยนะครับโหดสุดๆสำหรับ 2 ทีมนี้ฉะนั้นครับคู่นี้ก็ต้องมาวัดกันที่เกมรับของทั้ง 2 ทีมนะครับซึ่งทั้ง 2 ทีมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงระยะหลังนะครับมีเกมรับที่เหนียวแน่นเป็นอย่างมากนะครับจาก 5 เกมอาร์เซนอลเสียแค่ 2 ลูกนะครับส่วนแมนซิตี้จาก 5 เกมเสียไป 3 ประตูนะครับก็ผลงานถือว่าสูสีกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่แมนซิตี้ต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้ผมมองว่าเกมวันนี้นะครับ ค่อนข้างจะสูสีกันเป็นอย่างมากถึงแม้แมนซิตี้จะดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่ผมมองว่าในชั่วโมงนี้อาร์เซนอลก็มีผลงานและความมั่นใจไม่แพ้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นครับเกมวันนี้ผมมองว่าอาร์เตต้าน่าจะมีแผนรับมือเกมรุกของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับและผมเชื่อว่าเกมวันนี้นะครับเป็นอาร์เซนอลน่าจะยันได้นะครับถ้าขี้เหร่สุดของฝั่งอาร์เซนอลในเกมวันนี้นะผมมองว่าอาร์เซนอลถ้าจะแพ้จริงๆนะครับผมมองว่าคาดว่าจะแพ้ไม่เกิน1ลูกนะครับคู่นี้ครับผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลยันได้ฟันธง ไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับเป็นคู่ระหว่างวัตฟอร์ดครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามวิคาเลสโรดสเตเดียมนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงครับผมเรามาดูตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่ 17 ครับแข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 22 เสียไป 35 ประตูมีอยู่ 13 คะแนนครับ ส่วนฝั่งสเปอร์นะครับอยู่อันดับที่ 7 ครับแข่งไปแล้ว 17 นัดชนะ 9 เสมอ 3 แพ้ไป 5 เกมยิงได้ 22 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 30 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไป 10 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นวัตฟอร์ดครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอกันไป 4 แล้วก็เป็นสเปอร์ครับเก็บชัยชนะเหนือวัตฟอร์ดได้ 4 ครั้งครับเรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแล้วก็แพ้ไป 8 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่วัตฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมไป 4-1 ครับ ส่วนสเปอร์นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่สเปอร์นะครับบุกไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมาได้ 1-1 นะครับผมเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับแตนอลาวาดวัตฟอร์ดนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 5 รายก็จะเป็นนิโคลัสเอ็นคูลูปีเตอร์เอโทโบอิสมาเลซากวาโดบาแล้วก็เบนฟอสเตอร์นะครับส่วน 3 รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีกิโก้เฟมิเนียชอมเคฟเวอรี่แล้วก็แดนนี่โรสนะครับ โดยวันนี้นะครับคาดว่าคาร์ลิโดลานิอาลีนะครับกุนซือของทีมจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นดานิเอลแบ็กแมนครับแนวรับ 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นยูไลคุสกาฝั่งซ้ายก็จะใช้อดัมมาซิน่านะครับคู่เซนนะครับวันนี้จะใช้ฟรานซิโกเซโลตาจับคู่กับเค้กคัดขาดนะครับกลางรับวันนี้จะใช้มูซาซิสโก้ครับส่วนตรงกลาง 4 คนนะครับวันนี้จะมีเอมมานูเอลเดนิสเล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะเป็นเคนเซม่านะครับส่วนคู่ตรงกลางนะครับวันนี้จะใช้อิมลาลูซ่าจับคู่กับชาวเปโดนะครับศูนย์หน้าวันนี้นะครับก็จะใช้โจชัวคิงลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บของสเปอร์วันนี้จะมีอยู่ 4 รายก็จะประกอบไปด้วยคริสเตียนโรเมโรโจวานี่โลเซลโซสเตฟเฟนเบิร์กไวแล้วก็ไลอันเซซิยองนะครับ โดยวันนี้คาดว่าคอนเต้จะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นฮูโกโยริสครับแนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีดาวิซอนซานเชสอิลิกไดเออร์แล้วก็จาเฟตแทงแทงก้าครับตรงกลาง 4 คนนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเอเมอร์สันโรยาลครับฝั่งซ้ายก็เป็นเซอร์โจเลเกลอนตรงกลางก็จะใช้โอลิเวอร์สกิปจับคู่กับปีแอร์ฮอยแบกนะครับตัวรุก 2 คนนะครับวันนี้จะใช้ซอนฮงมินครับเล่นร่วมกับลูคัสมูล่าโดยที่หน้าเป้านี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับคู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเจ้าบ้านวัตฟอร์ดครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับแพ้มา 5 เกมรวดเลยนะครับส่วนสเปอร์5 นัดหลังสุดชนะไป 3 เสมอ 2 โดยที่นัดล่าสุดเป็นนัดที่สเปอร์สะดุดเล็กน้อยนะครับจากการที่ไปเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันมา1-1นะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของวัตฟอร์ดในฤดูกาลนี้นะครับแข่งไป 9 นัดนะครับชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 6 เกมนะครับฟอร์มในบ้านเนี่ยยิงได้ 11 เสียไปถึง 21 ประตูนะครับ ส่วนสเปอร์นะครับการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก 7 นัดนะครับชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 3 เกม ยิงได้ 6 เสียไป 10 ประตูก็เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนก็ทรงๆนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็เรามาดูกันที่คุณภาพผู้เล่นนะครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นฝั่งสเปอร์ดูดีกว่านะครับซึ่งเกมรุกของสเปอร์ก็ช่วงหลังนี้ค่อนข้างจะเฉียบคมนะครับเกมรับก็เหนียวแน่นขึ้นนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่อันโตนิโอคอนเต้มาเนี่ยช่วงแรกอาจจะมีสะดุดหรือตะคุกตะกักกันบ้างนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเป็นคอนเต้เริ่มปรับทัพจูนทีมได้เข้าที่เข้าทางนะครับทำให้สเปอร์เนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีบวกกับขุมกำลังตัวหลักของสเปอร์ค่อนข้างจะอยู่ครบนะครับทำให้เกมวันนี้สเปอร์ดูเหนือกว่าค่อนข้างจะมากนะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างสเปอร์ต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้นะครับสเปอร์ที่ถือไพ่เหนือกว่านะครับฟอร์มการเล่นก็ดูดีกว่านะครับทำให้เกมวันนี้ครับสเปอร์น่าจะนะครับสามารถมาเก็บ3แต้มในถิ่นวิคาเรตโรดได้นะครับซึ่งถ้ามองภาพรวมนะครับวัตฟอร์ดน่าจะเกินต้านทานนะครับขุมกำลังที่มีอยู่บวกกับฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะย่ำแย่นะครับทำให้วันนี้วัตฟอร์ดน่าจะต้านสเปอร์ไม่อยู่นะครับฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เก็บ3แต้มฟันธง สำหรับคู่ที่4นะครับก็เป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอกับนอริชซิตี้นะครับก็สำหรับเกมนี้ได้ถูกเลื่อนการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากนอริชซิตี้นะครับได้ขอทางพรีเมียร์ลีกให้เลื่อนการแข่งขันแล้วก็เป็นพรีเมียร์ลีกแถลงยืนยันแล้วว่าได้อนุมัติการเลื่อนการแข่งขันคู่ระหว่างเลสเตอร์กับนอริชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราข้ามไปที่คู่ที่5นะครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้จะเตะกันที่สนามเซลเฮิร์ตพาร์คเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูระดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับคริสตัลพาเลซอยู่อันดับที่11ครับแข่งไปแล้ว19นัดชนะ5เสมอ8แพ้ไป6เกมยิงได้27เสียไป27ประตูมีอยู่23คะแนนครับส่วนเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับที่5นะครับแข่งไปแล้ว19นัดชนะ9เสมอ4แพ้ไป6เกมยิงได้34เสียไป25ประตูมีอยู่31คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปนะครับ10นัดหลังสุดเป็นฝั่งพาเลซเอาชนะได้2ครั้งเสมอกันไป5ครั้งแล้วก็เป็นการที่เวสต์แฮมครับเอาชนะได้3ครั้งครับเรามาเช็คฟอร์ม10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการของคริสตัลพาเลซนะครับเก็บชัยชนะไปได้4นัดเสมอ2แล้วก็แพ้ไป4เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่พาเลซเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้3-0ครับ ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ10นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้3นัดเสมอ2แล้วก็แพ้ไป5เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่เวสต์แฮมบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้4-1ครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามผมได้นะครับที่ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ5คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับสำหรับ5คู่นี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับผมคู่แรกครับเป็นฟุตบอล AFF Suzuki ครับนะครับก็เป็นไทยกับอินโดนัดที่2รอบชิงนะครับคู่นี้ผมมองไปที่ทีมชาติไทยน่าจะย้ำชัยได้อีกครั้งหนึ่งคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้คู่นี้ผมเลือกรองที่อาร์เซนอลคู่ที่3ครับวัตฟอร์ดกับสเปอร์คู่นี้ผมมองไปที่สเปอร์คู่ที่4ครับเลสเตอร์กับนอริชคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับและคู่ที่5ครับเป็นคู่ระหว่างคริสตัลพาเลซครับเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้ก็เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้สำหรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube ดูบอลหลังบ้าน ก็อยากฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับเลขหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆในศักราชปีใหม่นี้ สวัสดีครับ